สวัสดีครับ ผมลีฟนะครับ เป็น Head of Engineer ของ Project TERA นะครับ ซึ่งวันนี้อยากจะมาอธิบายหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ Project TERA นะครับ ว่ารถเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพราะอะไรนะครับ เริ่มต้นเนี่ยแน่นอนครับ มันต้องมาจากเจ้าของก่อน ซึ่งเจ้าของโปรเจกต์เนี่ยเขาอยากจะสร้างรถแข่งขึ้นมานะครับ ก็คือคุณสินธีรานิตินะครับ พอเริ่มศึกษาเยอะขึ้นไปเรื่อย ๆ เนี่ยสเกลของตัวรถนะครับ มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ จากตอนแรกเราคุยกันที่ว่าเป็นรถที่มีโครงสร้างแบบคล้ายๆรถ Formula Student แต่ว่าเอา body part มาปิดนะครับ เอาตัว aerodynamic ต่างๆ มาปิดเฉยๆ มันก็จะเป็นคล้ายๆ พวกรถแบบ NASCAR หรืออะไรเงี้ยครับ เริ่มทำไปเรื่อยๆ เนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะไปในเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ ไปในเรื่องของรถ prototype วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรายังมีข้อจำกัดอยู่ เรื่องของตัวรถเนี่ยตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราคำนึงอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยจุด concern เลยก็คือว่าถ้าเราจะไปแข่งเนี่ยเราจะไปแข่งสนามอะไรบ้าง อย่างสนาม street circuit ที่บ้านเรานะครับ ก็จะมีบางแสนเอ่ยประจวบก่อนหน้านี้เอ่ยแล้วก็มีสงขลานะครับ ก็จะมีจุดที่โค้งมันแคบมากๆ ถ้าเรามองที่เมืองนอกก็จะมีอย่างสนามโมนาโค หรือสนามอะไรที่เป็น street circuit ที่มันแคบมากๆ ซึ่งตรงนั้นนะครับเป็นจุดที่เรา concern ในการออกแบบช่วงล่างของเรา เพื่อให้รถมันเลี้ยวได้ในพื้นที่แคบๆนะครับ ก็จะเป็นที่มาของมุมล้อหรือว่าความกว้างของรถหรือ wheelbase ของรถนะครับ มันจะมีตัวเลขที่สัมพันธ์กับการเลี้ยวนั้นๆอยู่นะครับ แต่ว่าความยาวโดยรวม dimension โดยรวมของตัวรถเนี่ยเราคุยกันที่แบบเป็นเมตรเลยอะไรเงี้ยครับ ตรงนั้นเนี่ยเราพยายามอิงจากรถที่เขามีการแข่งขันประเภทนี้อยู่แล้วนะครับ พวกรถ prototype ต่างๆ ส่วนตัวเครื่องยนต์พละกำลังนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าตอนเริ่มต้นโปรเจกต์เนี่ยเราเราคิดว่ารถมันไม่ได้ใหญ่ถึงขั้นนี้ เราไม่ได้อยากจะไปถึงขั้นแบบรถเราต้องไปวิ่งเทียบเข้า จี ที สาม หรือเร็วกว่า จี ที สาม อะไรเงี้ยครับ แต่ล่าสุดมาเนี่ยก็พอเราออกแบบมาเราก็อยากจะโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราออกแบบโดยที่เรา choose ไปแล้วก็คือเรา choose item อันหนึ่งไปก็คือเรื่องของ gearbox พอเราเลือก gearbox ที่มันมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากเกินไปเนี่ยมันรับแรงม้าได้ระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าทำไมเครื่องยนต์เราถึงแรงม้าแค่ สามร้อยห้าสิบ ม้านะครับ ก็แต่จริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถไปถึง ห้าร้อย ม้าได้ง่ายๆ แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยน gearbox คือเราวางแผนไว้แล้วครับว่าครั้งหน้าโมเดลต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นเลเวลถึง ห้าร้อย ม้านะครับ แล้วก็รถตัว Prototype Terra เนี่ยนะครับ ก็เราต้องคำนึงถึงเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันเยอะนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจให้มันเป็นรถแข่งใช่ไหมครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันจะมีรูปแบบของสนามที่มันมีความไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้า pit ที่บางที pit อยู่ซ้ายมือบางที pit อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวการ service ที่เราจะต้อง service ให้เร็วนะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะทำให้เราต้องมาคำนึงในส่วนของ part aero แล้วก็ในส่วนของ part ตัว body ที่เป็นชิ้นส่วนหลักจะต้องติดตั้งอยู่ในรถนะครับ อย่างเช่นฝาถังน้ำมัน แล้วก็ตัว Air Jack เนี่ยเราสามารถสลับฝั่งกันได้ โดยที่ขึ้นกับสนามนะครับว่า pit มันอยู่ฝั่งไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ทาง Terra เราได้คิดตรงนั้นขึ้นมานะ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของพวกตัว Aero Part นะครับ เราตั้งใจทำให้มันมีการถอดง่ายประกอบง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาตอนที่มันชนเนี่ยครับ เราต้องการให้ชนเนี่ยทั้งรูปแบบที่ชนเบาและชนหนัก ชนเบาเนี่ยเราก็ต้องการให้มันชนเสร็จแล้วสะกิดสะกิดแล้วก็ชิ้นถูกถอดออกแบบง่ายดายนะครับ มันหลุดไปเฉพาะชิ้นนั้น มันจะไม่ไปกระทบชิ้นอื่นๆนะครับ ส่วนเวลาเรา service ก็เหมือนกัน เวลาถ้ารถแบบมีปัญหาหรือชนแล้วชิ้นนี้หลุดไปแล้วครับ เวลาเขาขับเข้ามา pit ในรูปแบบ endurance เนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เข้ามาใน pit เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไวนะครับ ก็ทำให้ลดระยะเวลาในการ service ลง หรือเกมการแข่งขันเราก็จะสามารถไปต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆทั้งหมดนะครับของโปรเจกต์ Terra นะครับ